บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกาสมยังภควาสาวัตถียังวิหารติเชตะวะเนอนาถาปินทิกัสสะอาเมตละโขตัตตะละโขภควาภิกขุอมันเตสิภิก ภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสารมัทธายะเอกทัสสานิสังสาปฏิกังขากัตเมเอกทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุนตินปาปกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลขันติ นาสะอัคคีวาวิสังวาสัทธังวากะมติ ตุวัฏถังจิตตังสมาธิยติมุขวัน มุขวโนวิปัสสสีทติสาอาสามูละโหกาลังกโรติอุตลังอปติวินันโตพามโลกุปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติย วิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภุลีกตายะยานิกตะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสามรัตถายะอิเมเอกาทัสสะสานิสังสาปฏิกังขาอาทิอาโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังไปนาหันตุสัพเพปานาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังไปนาหันตุสัพเพภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังไปนาหันตุสัพเพปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังไปนาหันตุสัพเพวัตตะภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุติอิเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังไปนาตุสัพเพปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังไปนาตุสัพเพอริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังไปนาตุสัพเพอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังเวลาตุสัพเพเทวาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังเวลาตุสัพเพมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังเวลาตุสัพเพวินิปาติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังเวหารันตุติ อิเมหิทัสตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิวิมุตติกตเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุริ ปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังเวหาตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังเวหาตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังเวหาตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนังเวหาตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุส อนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุตรายะอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพเห็นทิมายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาเวลา ปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพเห็นทิมายะทิสายะปานาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาอัพยาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพเห็นทิมายะทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชา อัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะบุคลาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะบุคลาเวลาอัพยา บุคลาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวกเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอัพยาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพเห็นทิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุตรายะอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหรันตุสัพเพเห็นทิมายะทิสายะ ทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะปุรัตถิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตรายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหนทิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตปุรัตถิมายะ ปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเห็นที่มายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาอัพยาอัพยาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเห็นที่มายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหนทิมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยา อเวลาอัพยาปชา อัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพปุรัตถิมายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพอุตรายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพทักขินายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพอุตรายะอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพเห็นที่มายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพอุตรายะทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพทักขินายะทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพอุปรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชา อัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังไปหารันโตสพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสพเพเห็นที่มายะทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลารันโตสพเพอุปริมายะทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังไปหารันโต สัพเพปุรัตถิมยทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพปัจฉิมยทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพอุตรายทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพทักขินายทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพเห็นที่มายะทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตติ อิเมเหทัสหากาเลหิทิสาพนานาเมตตาเจตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนางปัจเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังอวเชตวาอสันตาเปนะปาริยาทานังวเชตวาอปาริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิ ทัตหะอัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะตีติจโตสัพพะพยาปะปาทะปาริยุทธาเนหิ มุจจติติเมวิมุตติเมตตาจะเจ เมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาภามวิหารภาวนา นิธิตา บทที่ สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตา จะ อัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภะ สัพสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะ สีลักสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ ยี่สิบ สัพเพพุทธาพลปตา ปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพทามิสัพพโส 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 ละขังพทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพทามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่แก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ